お前はもう死んでいる。何？
อะไร อะไร
ชื่นใจ
ตาเหลือกตกใจอะไรเป็นไร อร่อยว่ะ
อร่อยเฉยใช่ไหม
อร่อยเฉย
มันอร่อยได้ไงวะ มันไม่เหมือนร้านอื่นอะที่กินอะแล้วนี่มันเป็นจืดๆยังไงไม่รู้เนาะ
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
พูดขนาดนี้ก็ต้องเชื่อกันแล้วกับลูกค้าสาขาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่วันนี้เข้ามาเรียนอบรมกับทางลิ่วชา เรียกได้ว่าชิมไปชงไปอร่อยพุงกางเลยทีเดียว
เลย มันรสบ๊วยรสชารสมะนาวเลย
อืมอร่อย
อืม
อันเนี้ยค่ะ
เกี่ยมเค็มๆอืมอร่อย
เกียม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 คืออะไรเกียมเกียม
ได้นะ
แก้วนี้แก้วนี้ให้กี่ให้กี่คะแนนครับ
ให้สิบครับเต็มเออเนี่ยอร่อย
ให้สิบครับให้สิบ อะไร อะไร
ชื่นใจ
ตาเหลือกตกใจอะไรเป็นไร อร่อยว่ะ
อร่อยเฉยใช่ไหม
อร่อยเฉย
มันอร่อยได้ไงวะ
ชอบเมนูไหนที่สุดหลังจากที่ชิมวันนี้
ชอบสตรอเบอรี่นมสดครับ แล้วก็ชานมไต้หวันครับอร่อยมากครับให้สิบเลยครับกินชาไม่เหมือนที่อื่นครับต้องลองมาชิมนะครับ
ก่อนที่จะซื้อยังไม่เคยชิมของลิ่วชามาก่อนใช่ไหมหลังจากที่ชิมแล้วผิดหวังไหมคะ
ใช่ ไม่ครับอร่อยมากครับอร่อยทุกเมนูนะครับ
หน้าโรงงานฟูไนค่ะอยู่อำเภอปากช่องค่ะเปิดสองโมงปิดสี่ทุ่มค่ะเปิดทุกวันค่ะ